Theycallmemeaow.
ในการบริหารธุรกิจ โดยเฉพาะนะครับ PETClub เป็นห้าง ร้านสัตว์ ปียิ่งๆขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะด้านบริการนะครับ ก็ขอให้เป็นอย่างนี้ตลอดไปแล้วก็พัฒนายิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับลูกค้าที่เดินที่ Just Melon นะครับ หรือว่าคนที่อยู่ย่านนี้ที่มีน้องหมานะครับ ก็สามารถพาน้องหมามาเดินเล่นที่ห้างนี้ได้นะครับ เราค่อนข้างเปิดกว้างมากๆนะครับ แล้วก็มีร้านที่มีคุณภาพนะครับอย่าง
ค่ะ
PETClub เนี่ยอยู่ด้วย บอกเลยครับว่าคุณทุกอย่างมีคุณภาพการบริการดีเยี่ยม ยังไงก็ขอเรียนเชิญที่ PETClub ได้ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณเตชินด้วยนะคะแล้วก็นิดนึงเนาะเดี๋ยวอาจจะมีของรางวัลแจกให้แต่ว่าตอนนี้ค่ะน้องเส้าหลินพร้อมแล้วน้องเส้าหลินพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องเส้าหลินกันดีกว่านะคะโอเค เล่าให้ช่วยเล่าประวัติ ฮัลโหลอ่ะดังแล้วขออนุญาตให้คุณตากล้องช่วยเล่าประวัติของน้องเส้าหลินนิดนึงที่มาที่ไป
ฮัลโหลฮัลโหล ครับเส้าหลินนะครับก็ ผ่านมาประมาณ9ปีกว่าแล้วครับที่ผมเลี้ยงเขามานะครับ
9ปี
ตอนแรกนี่ผมก็เป็นคนที่ ไม่ชอบแมวเลยครับ
อืม
พอดีไปบังเอิญไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าเขาประกาศหาบ้านให้ก็เลย รับมาเลี้ยงครับ
ทำไมเส้าหลินถึงประกาศหาบ้านเพราะอะไรคะ
เพราะว่าเหมือน จากที่บ้านเก่าเขาเหมือนแบบว่ามีปัญหาในเรื่องของการเลี้ยงแมวเพราะว่าแมวเขาเยอะมากแล้วก็ผสมพันธุ์กันมั่วโดยที่ไม่มีการควบคุมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะอย่างนี้เส้าหลินเป็นสายพันธุ์อะไรยังไงไหมคะ
ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นเปอร์เซียผสมกับแมววัดแถวบ้านเขา
<laughs> เส้าหลินเป็นลูกครึ่งนะคะมีเชื้อเปอร์เซียกับแมววัดนั่นเองเนาะแล้วดีขึ้นไหมคะจากวันที่แบบเฮ้ยเราท้อเราไม่ไหวแล้วเรามีการปรับเปลี่ยนยังไงคะ
ก็ช่วงแรกๆนี่ผมคิดว่าเป็นอะไรที่ยากนะครับแต่ในเมื่อเราผ่านตรงนั้นมาได้แล้วอ่ะจะเป็นอะไรที่เราจะผูกพันแล้วก็มีความรักเขามากขึ้นมากกว่าเดิมครับ
ค่ะ มันเป็นความผูกพันเป็นอะไรหลายๆอย่างจนวันนี้อยู่กับเส้าหลินมาถึง9ปีแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เนาะที่สำคัญเลยไม่ใช่เป็นแค่คุณก้องคนเดียวค่ะที่แบบได้เลี้ยงโอกาสดูเส้าหลินแล้วมีความผูกพันแต่กลายเป็นว่าเส้าหลินเป็นที่รักของหลายๆคนดูสิคะเส้าหลินก็ไม่ยอมออกมาคนก็พยายามจะส่องกล้องเข้าไปถ่ายเส้าหลินเนาะทำไมถึงแบบมีคนมา follow น้องเยอะขนาดนี้ทำไมเส้าหลินถึงแบบมาเป็นที่รักของหลายๆคนขนาดนี้คะ
อันนี้น่าจะเป็นเรื่องของความน่ารัก ของเขาอะครับด้วยหน้าตาเขาดูแบบดูหล่อครับเป็นแมวที่ดูหล่อตัวหนึ่งผมก็ไม่เคยเห็นแมวที่หล่อขนาดนี้มาก่อนเลยอันนี้ชมแมวตัวเองนะ
ชมแมวตัวเองเส้าหลินเส้าหลินจะไม่ออกมาหน่อยเหรอนี่เราเอาอาหารล่อแล้วล่ออีกนะเขาบอกว่าเป็นแมวที่หล่อ
ครับตาโต
หล่อไหมคะ โอ้หล่อ คุณพี่บอกว่า <laughs> หน้าจริงจังมากบอกว่าเป็นแมวที่หล่อเป็นแมวที่หล่ออันนี้คือหน้าหล่อแล้วนะคะแล้วยังมีแบบนิสัย
ครับ นิสัยก็ วัยรุ่นนี่ครับ
วัยรุ่นเป็นยังไงคะ
ถึงจะ 9ปีแล้วก็ยังมีความซุกซนเหมือนเด็กอยู่
เป็นยังไงคะ แล้วหลายๆคนนี่เดี๋ยวต้องถามก่อนหลายๆคนที่ไหนใคร follow เพจตามเส้าหลินอยู่แฟนคลับเยอะไห ชอบอะไรในตัวเส้าหลินคะ
ความน่ารักของเขาแล้วก็ความดูหยิ่งๆเหมือนกันนะ
ดูหยิ่งหยิ่งดูหยิ่งหยิ่งดูเป็นแบบหยิ่งหยิ่งแต่ก็มีความแบบน่ารักเนี่ยเห็นไหมหยิ่งไม่หยิ่งดูสิสะบัดหน้าหนีด้วยเส้าหลินแฟนคลับเส้าหลินเยอะมากเลยนะไหนไหนใครแบบชอบอะไรในตัวเส้าหลินคะทำไมถึงแบบไป follow อ๋อตาโตมากเลยเนอะ
เป็นตาโตปกติครับ
ตาโตปกติไหม
ปกติครับแต่ว่าเวลาแมวตัวอื่นๆเนี่ยที่ผมเห็นจะตาเล็กๆหน่อยครับส่วนใหญ่ตาโต
ค่ะ แล้วดูแบบเหมือนแววตาเขาดูมีอะไรเนอะแววตาเขาดูมีอะไรเข้าไปดูแบบเพจทุกวันไหมคะ
ทุกวันค่ะ
ไปดูอะไรคะ
ก็ไปดูความ แบบเหมือนกับมันจะมี story ในทุกๆวันของเขา
มี story นั้นมาจากไหนคะคุณก้อง
ก็มาจากที่ผม คิดขึ้นมาเวลาเขาทำท่า น่ารักน่ารักต่างๆผมจะอัดคลิปวิดีโอไว้ครับแล้วก็จะมีเรื่องราวที่ผมคิดว่า
ค่ะ เออ แคปชั่นต่างๆค่ะ
ใช่ประมาณนั้นครับแต่งเรื่องราวให้เขาดูน่าสนใจมากขึ้น
เหมือนประหนึ่งว่าเราเข้าใจว่าเขาคิดอย่างนี้อย่างนี้เป็น
ก็ประมาณนั้น
story กลายเป็นว่าเสพติดต้องเข้าดูทุกวันเป็นใช่ไหมคะเสพติดวันนี้เส้าหลินจะมีอะไรมาโชว์วันนี้เส้าหลินจะมี
เรื่องราวค่ะ เรื่องราวอะค่ะ
story อะไรเนาะแล้วอย่างนี้ต้องถามก่อนเลยเข้าไป follow เนี่ยตั้งแต่แรกเลยไหม
ก็เพิ่งไม่นานมานี้ แต่ว่าย้อนกลับชอบย้อนกลับไปดูประวัติของเขาด้วย
ไล่ไปดูหลายๆคลิปวันๆไม่มีอะไรทำก็นั่งเปิดย้อนดูย้อนดูถูกไหมถูกไหมวันนี้ฉันไม่มีอะไรทำฉันก็เปิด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 ไปโอ้มีความสุขเน็ตหมด <laughs> อันนี้หลายๆคนเป็นบ้านคุณพี่อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ปากน้ำสมุทรปราการ
วันนี้มาเพื่อจะมาเจอเส้าหลินมีใครเป็นแฟนคลับเส้าหลินไหนใครอยู่ที่ไหนบ้างคะแฟนคลับเส้าหลิน สมุทรปราการมีใครอยู่ไกลๆอยู่ที่ไหนคะ กรุงเทพ กรุงเทพคือแถวไหนคะลูก อยู่ตรงไหนคะบ้านอยู่ตรงไหน เดี๋ยวแม่เจ้ามาจากประชาอุทิศค่ะ เพื่อจะมาหาเส้าหลินเหรอลูก มานี่มานี่มามานี่มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาคุณแม่คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหนมาเอาน้องขึ้นมามานี่ให้น้องหน่อยนะคะน้องมาจากประชาอุทิศเพื่อจะมาเส้าหลินขับรถมากี่ชั่วโมงคะ นิดเหรอไม่นิดนะอันนี้ก็คือเป็นความประทับใจเนอะของหลายๆคนซึ่งเราเชื่อว่าเนอะหลายๆคนเนี่ย คืออย่างที่เขาบอกว่ามันชอบมี story อะไรแปลกๆอันนี้คือเราเป็นคนแบบให้เขาต้องทำแบบนี้แบบนี้ไหมหรือว่าเขาทำของเขาเอง
เขาก็ทำของเขาเองด้วยครับแล้วผมก็เอามาเสริมความน่ารักตรงนั้นให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น
เป็นแคปชั่นของเราเนอะคนก็เลยแบบติดตามทุกวันนี้เนี่ยมีคนรักน้องเส้าหลินขนาดนี้ขนาดแบบยอมมาไกลเพื่อจะมาเจอน้องขนาดนี้เรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ภูมิใจครับว่าเขามีแฟนๆติดตามเยอะขนาดนี้
อืม
รู้สึกดีใจ
มีตัวอื่นอีกไหม
มีเพิ่งจะมีน้องชายเขาแบบเกิดขึ้นมา
อ่า
ชื่อว่ากังฟูครับ
กังฟู
แต่ว่าตัวนี้เขาจะไม่ค่อยชอบเจอคนสักเท่าไหร่ผมก็ไม่ค่อยได้พาเขาออกงานด้วย
อ๋อ ก็จะเป็นพี่เส้าหลินแทนเนอะ
เส้าหลินนี่เขาจะมีประสบการณ์เยอะหน่อย
แต่ทำไมวันนี้ไม่ยอมออกมาล่ะ คุณก็ลองดูใหม่มะลองดูใหม่มะ
ลองดู
อ่ะลองดูลองดูเส้าหลินออกมาหน่อยแฟนคลับเยอะนะ นี่ อ้าวมาแล้วเอาตบมือให้เส้าหลินหน่อยมาแล้วมาแล้ว โอ้ยเส้าหลินน่ารักไหมคะ หล่อมาก หล่อมากจริงๆเส้าหลินหล่อมากๆเส้าหลิน อ๋อเดี๋ยวขอกินแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่วันนี้มาอยู่ในงานของเรา แล้วก็ติดใจประทับใจความน่ารักของเส้าหลินนะคะ ก็สามารถเข้าไปกดไลค์แฟนเพจได้ จากแฟนเพจที่มีชื่อว่าเค้าเรียกผมว่าแมวนะคะ วันนี้เนี่ยยอด Follow ถึง 400,000 แล้วนะคะ อย่างนี้น้องเส้าหลินดูแลยากไหมคะ อาหารการกินหรือการดูแลต่างๆ
ก็ตอนนี้ก็ไม่ยากเพราะว่าผมคิดว่าเขาเป็นคนที่เอ้ยเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างที่จะกินเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับตั้งแต่ได้ เปลี่ยนอาหารเป็นออริเจนเข้ามา
อ๋อทานออริเจนด้วย
ใช่ครับแล้วก็กังฟูอีกตัวหนึ่งก็ได้กินด้วยเหมือนกัน
อุ้ย ขนนิ่มมาก
ครับ
ขนนิ่มมากอิจฉาไหมคะ ขนนิ่มมากแล้วก็ตัวอ้วนๆอ่ะเส้าหลินทานออริเจนด้วยทำไมถึงเลือกเป็นออริเจนคะ
ใช่ครับ จริงๆแล้วมีคนแนะนำมา
อืม
ผมยอมรับว่าก็เพิ่งรู้จักเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าพอได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้มันไม่เปลี่ยนความ
ไม่เปลี่ยนละทำไมถึงประทับใจยังไงคะ
อย่างแรกคือขนจะนิ่มขึ้นแล้วก็สวยขึ้นแล้วก็อึไม่เหม็นที่สำคัญ
อ่าขนนิ่ม อ่า
ครับ
เพราะว่าเขาบอกว่าออริเจนค่ะมันจะเหมือนเป็นบัฟรู้จักบัฟไหมคะ บัฟเนี่ยมันคือเหมือนของสดเหมือนโครงไก่สดๆที่ไม่ต้องไปต้มไปอะไรอย่างเงี้ยเลยเขาบอกว่าให้แมวหรือให้สัตว์เลี้ยงทานบ้างจะดีมันจะมีในเรื่องของลำไส้แล้วก็การขับถ่ายแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่กล้าให้เขาทานบัฟคุณเลือกเป็นออริเจนได้ค่ะเพราะว่ามันจะมีลักษณะคล้ายบัฟเขาจะช่วยในเรื่องของการถ่ายการอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
PETClub ที่เขาจะมา
มาเพชรคลับของเรา
แนะนำเรื่องของการแปรงขนหรือเรื่องของการอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าตรงนี้เป็นสาขาใหม่เขามีอยู่5สาขาใช่ไหม
อ๋อ ใช่ค่ะวันนี้เป็นสาขาที่5เนอะปกติบ้านอยู่ตรงไหนนะคะ
ผมอยู่ปทุมธานี
ปทุมธานีวันนี้เรามีสาขาใหม่เนอะก็สามารถที่จะมาได้เส้าหลินก็มา PETClub เหมือนกันเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆในเรื่องของการดูแลอะไรอย่างเงี้ยก็เส้าหลินบอกว่าก็ใช้บริการ
ใช่ครับ
PETClub เหมือนกันเนอะนะคะอย่างงี้วันนี้ เส้าหลินจะยอมออกมาอีกทีไหมอะเส้าหลินเขาสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้น่าจะ
คิดว่าจะรอดไหม
กินขนมได้อย่างเดียวครับตอนนี้
ไม่ยอมแล้วอ่ะ saolin แล้วปกติ saolin ทำอะไรได้บ้างคะ
ปกติถ้าอยู่บ้านนี่เขาจะชอบเล่นกับน้องเขาจะมีท่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือแบบท่าใส่ตูดนะครับ
ถ้าใส่ตูด
ใส่ตูด
วันนี้จะยอม
โอ้นี่คงยากครับ
ไม่ล่าแล้วเนาะเพราะฉะนั้นค่ะอยากดูไปดูที่เพจแล้วกันเนาะนะคะวันนี้น่าจะยาก
อันนี้ รู้สึกว่าตอนนี้กินเก่งมากขึ้นนะ
แต่พี่หลินก็อ้วนนะอ้วนนะอ้วนขนเหรอคะแต่ก็ตัวใหญ่เนาะนะคะ saolin คะ saolin ไม่ยอมแต่ว่าคนนิ่มมากเลยอ่ะอย่างนี้แล้วกันยังไงก็เดี๋ยวเราให้คุณก้าวช่วยฝากเพจนิดนึงหรือว่าอยากจะมีอะไรพูดบอกแฟนคลับหรือหลายๆคนที่วันนี้อาจจะเพิ่งมีโอกาสได้มาเจอ saolin เป็นครั้งแรก
ครับยังไงก็ฝากติดตามความน่ารักของแมว saolin แล้วก็น้องชายชื่อ kungfoo ด้วยนะครับที่เพจเค้าเรียกผมว่าแมวนะครับแล้วก็จะมีคลิปสนุกๆเรื่องราวสนุกๆใน YouTube ด้วยนะครับ
จริงๆเราบอกว่ามันเหมือนเป็นการคลายเครียดเนอะที่ได้ไปดูดูไปดูมาก็จะติดเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้ไปกดไลค์ไปกด follow นะคะแล้วเห็นความน่ารักของน้องแบบนี้เนอะยังไงก็ เข้าไปกด follow แล้วก็จะได้เห็นความน่ารักนี่
วันนี้มีของมาแจกด้วยครับ
อ๋อมีออริเจนนี่อันนี้ค่ะที่ออยบอกเนอะว่า saolin ได้ทานโอเคมีมาแจกเราจะแจกยังไงดีเอ่ยอะ
ก็ผมมีคำถามลับมากครับ
คำถามลับไม่มีใครรู้ออยก็จะไม่รู้
ใช่ครับ ถ้าใครตอบได้ก็จะได้อาหารไปเลย
เป็นผลิตภัณฑ์ออริเจนค่ะเนาะต้องบอกว่าถุงนี้เนี่ย1,000 กว่าบาทเลยนะ
มานะครับจะรู้ว่า saolin นี่แต่ก่อนนี่จะมีชื่อหนึ่งนะครับถ้าตอบได้ก็จะรับอาหารไปเลยครับ คนนี้ก่อนเลยครับ
รู้ไหมคะรู้ไหมคะ กอลัมน์ค่ะ
ถูกต้องครับกอลัมครับ
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ที่บ้านเลี้ยงสัตว์ไหมคะอ้าวตายแล้ว
เอากินดิ
กินเองนะ กินเองนะ
อ๋องั้นให้แม่ให้ใครนะครับโอนเหรอครับโอนสิทธิ
อ๋อ โอนสิทธิ โอนสิทธิให้เขา1,000นะถุงนี้1,100อ่ะเชิญค่ะเดี๋ยวเราให้คุณป้ามารับค่ะรับมอบเลยบนเวทีอยู่ทางนี้ค่ะบันไดไม่ต้องปีนขึ้นมาค่ะนุ่งกระโปรงด้วยอ่ะมาทางด้านนี้เดี๋ยวให้มอบให้ค่ะ
ครับ
ให้คุณก้องมอบเลย
ครับ
เดี๋ยวให้โอกาสค่ะเดี๋ยวอาจจะเสียงเงียบๆเบาๆเนาะเดี๋ยวอาจจะมีโอกาส
อ๋อขอบคุณครับอ๋อมีของแลกเปลี่ยนด้วย
อ๋อมีของมาให้อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งงั้นไอ้ขออนุญาตให้ถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้ถ่าย เป็นแฟนคลับตัวจริงตอบคำถามได้นะคะ ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะแล้วก็อันนี้เอาให้มอบให้อันนี้ให้มอบให้
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีของเราอันนี้มอบให้นะคะโอเคแล้วก็ โอกาสนี้ค่ะนะคะคุณปุ๊กค่ะผู้บริหารทาง PETClub ค่ะมีของที่ระลึกจะมอบให้คุณพ่อน้อง saolin และน้อง saolin ด้วยนะคะเชิญคุณปุ๊กค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะเอาละค่ะแล้วก็ใครอยากถ่ายรูปกับ saolin ไหม แต่ไม่รู้ saolin จะยอมออกมาหรือเปล่าเนอะเอาอย่างนี้แล้วกันค่ะเดี๋ยวไอ้ขอเนอะเดี๋ยวให้น้อง saolin พักนิดนึงให้มันแบบ เงียบๆเบาๆนิดนึงเนอะเผื่อน้อง saolin จะออกมาออยขอรบกวนนะคะใครที่อยากถ่ายรูปขอความร่วมมือว่าอย่าเปิดแฟลชนะร่วมมือนิดนึงนะคะสงสารตาน้องเนาะเดี๋ยวเราให้คุณก้องพักแล้วก็เดี๋ยวให้น้อง saolin พักนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะเปิดโอกาสให้เนาะนะคะเดี๋ยวยังไงอาจจะต้องรบกวนนิดนึงไม่รู้ว่า saolin จะยอมไหมนะคะแฟนคลับมารอเยอะนิดนึงค่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับน้อง saolin และคุณก้องค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye saolin ยอมไหม คะ saolin คะ หล่อมากเลยใช่ไหมคะหล่อมากหล่อมากไม่ยอมออกมาเลย saolin ค่ะ ถอยหนีอะค่ะเอาก็ต้องให้คุณพ่อกันแล้วล่ะค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
มานี่ก่อนลูก
เดี๋ยวคิดอยู่ขายได้ปะในตัวคิดอยู่ขายได้ปะ
ดูแมวเลยดูแมว เออทำไมตาเขาสวยอ่ะ พี่เส้าหล่อมากอะตากล้อง
ขอบคุณครับ พอๆกับตุดหมึกอะครับ
เอ๊ะ
โอ้โห
ไม่ได้แบบนี้บ้างทำไมกับผู้หญิงสวยๆพี่ก้องทำไมอยู่กับ
จะบอกว่าได้กลิ่น
เห็นไหม พี่เส้าเมินหน้าหนีอ๋ออะ
อ้าว
ทุกทีเลยใส่หมึก
พี่เส้า พี่เส้าครับคุยกันหน่อย พี่เส้า
ผมว่ามีกลิ่นนะ
พี่เส้าครับ
นี่มันใช่
เออ อ๋อความสวยเราต่างกันกับเขา พี่เส้า แม่
ว่าจะทำได้ไม่ได้อะไรเงี้ย
แล้วยิ่งกังฟูนี่เขาเป็นแมวที่กลัวอยู่แล้วครับแล้วทีนี้มันมีการผ่าตัดใช่ไหมครับแล้วไข้ก็ขึ้นอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกเป็นห่วงเขามาก
จริงๆแล้วเป็นโรคคิดถึงเรา
ผมว่าน่าใช่นะ
พอ
พออยู่ด้วยกันก็ไข้ลดลง
อ๋อต้องพิจารณาตัวเองนะคนสวยๆที่เขาหันหน้าเข้าหา
เป็นแมวเมินเนี่ยไม่ได้ เห็นไม่ได้
เหมือนดมอ่ะดม
อยากพามันมาอาบน้ำให้เห็นหน้า กินข้าวกันยัง ยังไม่ได้กินข้าวเหรอคะ ใช้งานหนัก อ่า อะไรวะไอ้โอซาร์โอซาร์อะไรพูดค่ะ คุณอย่าเอาเราไปเทียบกับหน้าเขาเลยหน้าเราเหมือนใหญ่ บ้าน
เนี่ย
แค่เท่านั้นน่ะ อย่างไกลเลยอะ
เอาเลย <laughs> โอ้โห
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ยังหา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อฟัง เรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟูเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟูชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟัง ชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูทุกวันนะ พี่เสาก็มาตากองก็มีอยากพามาฟังเรื่องราวสนุกถูกใจน้องฟูเจ้าเดิมเพิ่มเติมคือความหล่อฟู ชื่นใจ ทุกคนติดตามเรื่องราวของแมวทุกวันมานั่งฟังชอบฟูรักฟูก็ต้องมาดูด้วยกันนะ รับรองว่ามีความสุขไม่เบื่อนอนหลับฝันดี